อ่าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ EMPchannel กับผมนาย notynote นะครับวันนี้จะมาเล่นเกม Cookie Run ที่ไม่ได้เล่นมานานมากแล้วนะฮะแต่ว่าอัปเดต patch ใหม่ใครจะห้ามใจไหวนะต้องกลับมาเล่นนะคราวนี้ผมไม่ได้ทำตาทำคลิปทำตามแนะนำเลยนะครับยังไงก็ตามผมขอ reset ใหม่นะครับเพราะช่วงนี้ผมเล่น Cookie Run บ่อยเหลือเกินนะครับเพราะว่าที่ทำงานเขาก็เล่นกันแทบทุกคนนะฮะเราก็เล่นบ้างนะฮะเดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับ คราวนี้ มันมีอะไรอัปเดตเยอะมากครับผมขอ reset อย่างที่ว่านะฮะเดี๋ยวยังไงให้คอมเมนต์สิ่งที่แนะนำให้คนกากๆอย่างผมเนี่ยลอง combination ของผมดูนะครับที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะฮะและรอบหน้าเดี๋ยวผมจะลองหยิบยกมาดูนะครับอขออภัยน้องๆที่ไม่ได้ทำด้วยนะของครั้งที่แล้วนะฮะต้องขออภัยจริงๆนะแต่นี่ก็ไม่รับปากว่าจะทำตลอดทุกอาทิตย์หรืออะไรแต่ว่างจะทำนะฮะอย่างน้อยจะได้เดือนละสักครั้งก็ยังดีเนาะจะพยายามนะครับตอนนี้นะที่ผมเล่นเป็นประจำนะครับเดี๋ยวก่อนย้ายกลับไป map เก่าก่อน map นี้มันโหดโหดสัตว์อินเดียเกินไปนะฮะคนอย่างผมไม่มีปัญญาเล่นนะฮะแฟนผมเล่นได้ผมเล่นไม่ได้นะครับอ่ะ มาอยู่ episode หนึ่งครับที่ผมเล่นอยู่ประจำตอนนี้ครับจะเป็น Puppet Cookie ครับ กับทางด้านของรีแลเนี่ยจะเป็น Wizard Cookie นะฮะ แล้วก็จะใช้เพชรเป็นอ่าตัวไหนวะ มันชื่ออะไรอะ Purple Candle นะครับ Purple Candle นะครับแล้วก็ Treasure ของผมเนี่ยจะเป็นยามโลนะฮะแล้วก็ Mini Magnetic Aura นะครับรวมถึงเอ่อกับ Magnetic Aura ด้วยนะครับก็คือขนนกนะครับยามโลแล้วก็เอ่อ Magnetic Rainbow Drink นะครับถ้าเป็นไปได้นะอยากให้พิมพ์ชื่อภาษาอังกฤษนะครับเพราะว่าจะได้หาง่ายๆสำหรับผมนะเพราะผมก็ไม่มี Treasure ทุกอันนะครับยังขาดอยู่เยอะเลยทีเดียวยังไงก็แนะนำได้นะครับแต่บอกก่อนว่าผมเป็นคนที่เล่นกากมากนะฮะฉะนั้นถ้าดูเอามันเอาสะใจเนี่ยดูได้ครับแต่ว่าถ้าดูคาดหวังว่าจะเจอคะแนนสูงๆนี่เรียกได้ว่ามาผิดที่นะฮะ <laughs> เพราะของผมนี่กากมากครับเนี่ยได้ห้าสิบเอ็ดล้านเองนั่นคือแบบฟลุกสุดๆเลยเล่นในห้องน้ำนะฮะระหว่างเอ่อมีสมาธิขั้นสูงสุดแล้วนะครับก็สามารถทำไปได้นะฮะ อ่าแล้วก็ สำหรับคนที่จะ add เพื่อนนะครับก็ ไลน์ ไอ ดี เทพจุด notynote นะฮะอ้าวกรรมเกิดอะไรขึ้น อ่าต่อ Wi-Fi ไม่ติดนะครับอ่าไม่เป็นไรอ้าวได้ Energy Drain Slower พอดีแล้วเดี๋ยวกูจะซื้อเพชรห้าได้ไหมเนี่ย เออต่อ Wi-Fi ไม่ติดเนี่ยเดี๋ยวเสียใจนะฮะ เออ add มาได้เทพจุด notynote นะฮะ inw จุด notynote แต่ add มาเนี่ยผมไม่ตอบไลน์นะครับมีอะไรคุยใน facebook dot com slash notynote ดีกว่านะครับผมจะไม่ค่อยตอบไลน์เท่าไหร่นะครับต้องขออภัยล่วงหน้าเลยนะครับสำหรับคนที่ add มาแล้วผมไม่ตอบนะต้องแบบคนมาโทรมาบอกผมว่าเฮ้ยอ่านไลน์หน่อยส่งข้อมูลไปให้ผมถึงจะไปตอบอะครับแต่ถ้าเกิด Facebook เนี่ยจะเช็คแทบทุกวันเด้อแทบทุกวันนะเดี๋ยวนะ นี่มัน map ด่านสองป่าวะ ชิบหายแล้วไงกู มาผิด map ครับเสียใจน่าจะตายเร็วฮะงานนี้ เออยังไงเนี่ย ผมไม่ได้เล่นนานนี่ก็ไอ้นี่ฮะแล้วเมื่อกี้ทำไมไม่เก็บหมี ทำไมไม่เก็บหมีเดี๋ยวโอ้ยแม่งดักควายผม ผมต้องตามเหรียญไม่ได้ตามไอ้นี่ชนไปแล้วหนึ่งดอกถ้วนเนี่ย เสียใจมากตึ๊บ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  ตึ๊บตึ๊บ เก็บหัวใจ เอ้ยโอ้โห เอ้าไม่เก็บระเบิดด้วยนะฮะ ผมเป็นคนเก็บระเบิดไม่ค่อยโดนนะ เออไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันทำไมถึงไม่ชอบเก็บระเบิด ไอ้เจ๊บเอ้ยโดดหลบได้อ่าล็อกหลบดิจิตอลไปเลยแดกกูหรอกนะฮะ มีวงมีเหวี่ยงนะฮะรู้สึกลูกเล่นเขาจะเยอะเหลือเกินผมประทับใจกับ Cookie Run patch นี้มากนะเทพซ่าศูนย์เจ็ดมากนะครับ limited edition สุดๆนะครับ เออล็อกหลบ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 โดดโดดโดดชึบ ดึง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 นะฮะนี่ ดูดดูดดูดชึบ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  โดดโดดโดดอ่าเดี๋ยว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 มันต้องมองอะไรวะ มันมองดูยากฮะ เอาเว้ย หัวใจ เอาเว้ยชึบชึบชึบโดด อ่าดึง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  ชึบเน่ได้อยู่ได้อยู่ เนี่ยผมโคตรเกลียดตรงนี้เลยฮะ อ่าระเบิดแล้วก็อืมตัวกระพริบพอดีฮะได้สูตรตัวกระพริบนะ สบายตัวไปฮะ rainbow rainbow โบนัสเอ้ากูไม่เก็บเก็บไม่โดนโบนัสโอ้โหโคตร fail เลย เสียใจเสียใจมากเลยฮะ เออ แย่เลยนะจะร้องไห้เอาเลยทีเดียวนะ ชึบปึ๊บเอาเว้ย ไม่เป็นไรฮะเศร้าก็หยุดกระเดี่ยวครับอย่าไปคิดมาก เออชึบ เอ้ยเก็บเก็บเชเชเอ้ยโดนเว้ย ตื่นเต้นไง ไม่ได้เล่นอัดบ่อย นานๆจะทำมาทีเนี่ย ตึ๊บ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  ไอ้ แล้วยิ่งด่านนี้นี่โคตรกดดันเลยมีงงมีงูมึงจะมาอะไรกันเยอะแยะกลัวกูไม่ตายเลยเนี่ย เอ้ยชึบลงมาฮะ ขึ้นก่อนจึ๊บโดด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 แล้วโดดแล้วโดดแล้วล่วงแล้วครับ ไม่เป็นไรเราเราเราเอามาต่อครับเราไม่กลัวครับยังลุยฮะ ใจยังสู้อยู่ฮะ กดไปห้าเพชร ชึบชึบโดดโดดโดด เฮ้ย เฮ้ยจะอ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หัวใจอ่าได้โบนัสแล้วครับ โอ้โหขึ้นไม่เคยมาโบนัสที่นี่เลยเนี่ยเพราะไม่เคยเก็บโดนเลยฮะโบนัส มันกดดันผมอะผมเก็บไม่ได้ผมเสียใจ เขาบอกต้องอยู่สูงๆเอาไว้ให้เก็บครบตอนจบใช่ไหมเออ เอาเว้ยสิบสี่ล้านเองกูตายห่าแล้วเนี่ย จะตายห่าอยู่แล้ว มันโหดอย่างงี้เสียใจ เออเฮ้ยเก็บหมดครับเอ้ยเชียร์ลีดเดอร์มาเชียร์เราจะเกือบโดนนะ อ่าไปต่อ เออจะพุ่งละพุ่งละเออได้เลือดพอดีฮะสบายตัวเอ้ยโอ้มีปลาปิรันย่าโอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมึงมายังไงเนี่ยไม่เคยเล่นถึงด่านนี้มาก่อนฮะ มันจะตายด่านเมื่อกี้แหละนะนี่ตัวใหญ่ครับนี่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ระเบิดแม่งเลยเดี๋ยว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 อะไรเนี่ยกูรอดมาได้ไงวะเนี่ย ฟึบโดดโดดอ้าวโดนชนอีกอ้าวไปละพอมดละใช้เสกเอาเออสไลด์สไลด์ เออ สไลด์ยาวๆฮะ อ่าเสกเสกทิ้ง กำอ้าว กูนึกว่ากูเก็บไอ้สีฟ้าเมื่อกี้ได้แล้วนั่นไงนั่นไง อะไรเยอะแยะเนี่ยกูกูไม่ตายเหรอ กูตายก็ได้กูตายให้ก็ได้แล้วมึงมีความสุข ไปละบินดีกว่าแง โอ้สถิติตัวเองไม่มีปัญญาทำลายครับ เจออย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เออโดดโดดปึ๊บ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 อ่าจะกำอะไรฮะกำใดใครต่อกำดอ ผมไม่ได้พูดอะไรนะใครใครใครต่อเองนี่ผมก็ไม่เกี่ยว เออ ไปแล้ว อ้าว ไปละ ขึ้นขึ้นฮะ อ่า เอ้ยยังเก็บได้อยู่ยังเก็บได้อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ เอ้ยเอ้ยสมบัติอ่าห่วงเหลือเกิน เฮ้ยมีจรวดครับมีจรวดมาช่วย เออเก็บได้ละ เฮ้ยกูเล่นตัวพ่อมดดีกว่าตัวโปรเฟสอีกมั้ยเนี่ย <laughs> เออโอ้โหข้างหลังนั่นคืออะไรอ่ะ ไม่คุ้นเลยอ่ะเดี๋ยว โอ้ยขึ้นบนนั้นอีกแล้วเย่ นี่ มีดวงดาวครับ เพลงมึงจะระทึกไปไหนเนี่ย จุ๊บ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  อ่าเอาไว้เอาไว้ ได้อยู่ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บโดดโดดอยู่โดดอยู่เอ้ยไม่ล่วงเว้ย เอ้ยกูซื้อห้าห้าห้าเพชรไปแล้วนี่หว่า นั่นไงงานงอกแล้ว ซื้อไม่คิดไง ชึบ ขอบินอีกทีได้ไหมอ่ะเพิ่งบินไปดีกว่าลืม ตัวใหญ่เว้ยอ่าไม่กลัวมาดิมามาต่อยได้ สองล้านเอง จะทำอะไรสิเก่าได้ไหมเนี่ย ลุ้นลุ้นลุ้น บินแล้วจ้าโอ้โหลูกธนูฮะ ดีนะบินพอดี เกือบตายเร็วเลยเกือบตายครับเกือบตาย อ่าเอาเว้ยไม่กลัวเอ้ยวิ่งเว้ยยาวๆครับเอ้ยชนะตัวเองได้แล้ว ตายห่าแล้วครับอีอี สี่สิบหกล้านครับผมสำหรับ episode สองครับงงไปเลย Open All ปิ้งนี่ เรียบร้อยนะฮะ เอาละ ถ้าใครว่างๆนะครับว่างจัดนะไม่มีอะไรทำก็จัดได้นะครับว่างๆก็แนะนำมานะครับว่าจะให้เล่นสมบัติอะไรนะครับถ้าผมมีผมก็จะใส่นะครับแล้วก็จะเลือกมานะขอเน้นแปลกๆนะเทพๆแปลกๆมีหลักการนิดนึงนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ครับขอบคุณทุกคนที่สละเวลามาดูคลิปของผมนะครับแล้วเราเจอกันใหม่โอกาสหน้าแล้วกันแล้ววันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับ